มาทำเมนูเอบิโลกัน เมนูนี้ทำโคตรง่ายมีแค่ลูกชิ้นกุ้งหลานอาม่ากับแผ่นปอเปี๊ยะมาเริ่มกันเลย เริ่มจากเอาแผ่นปอเปี๊ยะนะคะ ใส่ลูกชิ้นกุ้งหลานอาม่า กุ้งเน้นๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อกัน แล้วก็ทาน้ำนิดนึงเพื่อให้มันติดกันนะคะ เมนูนี้เป็นอาหารทานเล่นของญี่ปุ่นนะคะ ของว่างใครๆก็ทำได้ ทุกคนคิดว่าโรตีกับลูกชิ้นกุ้งมันจะเข้ากันไหม เดี๋ยวลองสัก EP หนึ่งชิ้นเดียวมันไม่อิ่ม เดี๋ยวเราไปห่อที่เหลือกัน นี่เสร็จแล้ว เราห่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทอดต่อกัน มาลงทอด อยู่ดีๆออเดอร์ก็เข้านะคะ เดลิเวอรี่ของเรา ลูกชิ้นกุ้งของเรามี LINE MAN ด้วยนะ ใครอยู่แถวโชคชัย4สั่งได้นะ เริ่มเหลืองแล้วอะ LINE MAN มารับแล้วค่ะ พี่เคยมารับแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ออเดอร์แรกจำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะ มาอีกแล้วค่ะ พี่รบกวนหน่อยนะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมมาสั่งที่ LINE MAN นะคะ เรียบร้อยเสร็จแล้วเอบิโลของเรา เดี๋ยวเรามาชิมกัน มาชิมกัน อร่อย อร่อยเลย ไปทำตามกันได้นะ เมนูง่ายๆทำตามกันได้ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรอีกเขียนบอกมา